เรามีแอปเปิลเขียวนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นของหวานอร่อยๆนะครับ โดยจะนำไปชุบแป้งทอด แต่สูตรเนี้ยแอปเปิลที่ชุบแป้งทอดแล้วไปคลุกกับคาราเมลอีกครั้งนะครับ และเมื่อเขาเย็นตัวลงเขาจะมีผิวลักษณะกรอบๆนะครับ เสิร์ฟรับประทานกับไอศกรีมวานิลาอร่อยสุดๆนะครับ แป้งข้าวโพดนะครับ เกลือเล็กน้อย เราผสมให้เข้ากันนะครับ ไข่ขาวครับและน้ำมันรำข้าว สอง ช้อนชาครับ เราผสมส่วนประกอบทั้งหมดให้เข้ากันดีครับ เราจะไม่ใช้ส่วนของไข่แดงนะครับ ไข่แดงจะทำให้แป้งนุ่มนะครับ อันนี้เราต้องการให้แป้งกรอบ ออกมาจะมีลักษณะเป็นเหมือนไอซิ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกแอปเปิลนะครับ ถอดแกนตรงกลางออก แล้วก็หั่นแอปเปิลแต่ละผลเนี่ยครับเป็น แปด ชิ้นครับ แต่ละลูกนะครับเราหั่นครึ่งแล้วก็หั่นครึ่งนะครับแล้วก็ครึ่งของครึ่งพูดง่ายๆครับแต่ละผลเนี่ยเราก็หั่นได้เป็นทั้งหมดแปดชิ้นด้วยกันครับใส่แอปเปิลลงไปในตัวแป้งแล้วนะครับเขาให้ตัวแป้งเปียกเนี่ยครับเคลือบทั่วชิ้นแอปเปิลดีครับอ่าเดี๋ยวเราจะตั้งน้ำมันนะครับเราใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับคนใช้หม้อใบเล็กๆเดี๋ยวเราจะทยอยทอดเพราะว่าในการทอดแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลาไม่นานจะเห็นว่าน้ำมันรำข้าวขิงขวดนี้นะครับมีบทบาทตั้งแต่เป็นส่วนประกอบในแป้งชุบทอดของเราครับซึ่งเขาจะช่วยทำให้แป้งชุบทอดของเราเนี่ยเมื่อทอดเสร็จแล้วกรอบแต่ไม่แข็งกระด้างนะครับส่วนในการทอดนะครับก็มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนเพราะว่าเขามีจุดเกิดควันที่สูงหรือพูดง่ายๆก็คือทนความร้อนได้สูงนั่นเองนอกจากนั้นนะครับน้ำมันรำข้าวเนี่ยครับยังมีสารอาหารตามธรรมชาติอยู่ในจำนวนมากด้วยโดยเฉพาะสารไฟโตสเตอรอลนะครับซึ่งสารไฟโตสเตอรอลนะครับช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราครับซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถรับประทานของทอดได้โดยไม่รู้สึกผิดเลยครับ ค่อยๆนะครับนำลงไปทอดครับเขาให้แป้งติดทั่วชิ้นดีนะครับบางๆครับผม ทอดแอปเปิลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับจากหม้อเป็นกระทะที่กว้างเล็กน้อยเราจะมาทำคาราเมลเคลือบแอปเปิลกันครับน้ำตาลทรายนะครับ น้ำเปล่าครับ น้ำตาลกับน้ำนะครับละลายแล้วตอนนี้เป็นน้ำเชื่อมนะครับแต่น้ำเชื่อมของเราเนี่ยยังใสอยู่เราจะคอยให้น้ำเชื่อมหนืดขึ้นเล็กน้อยนะครับหนืดขึ้นลักษณะเป็นเหมือนยางมะตูมนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีเทอร์โมมิเตอร์วัดได้นะครับก็ให้วัดเลยอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าองศานะครับพอน้ำเชื่อมของเราข้นแล้วใส่แอปเปิลกลับลงไปครับน้ำเชื่อมนะครับที่หนึ่งร้อยสิบห้าองศาจะมีลักษณะที่หนืดๆหน่อยนะครับเราก็จะใส่แอปเปิลกลับลงไปนะครับแล้วก็คลุกเคล้านะครับให้น้ำเชื่อมเนี่ยเคลือบตัวแอปเปิลดีครับ หลังจากที่น้ำเชื่อมเคลือบตัวแอปเปิลดีนะครับเราจะเคี่ยวต่อนะครับให้เขากลายเป็นคาราเมลครับแอปเปิลตอนนี้นะครับข้างในเนื้อจะนุ่มมากนะฮะเนื่องจากว่าความร้อนที่ทั้งผ่านการทอดทั้งผ่านการที่เราเอามาชุบคาราเมลนะครับเอาละครับปิดความร้อนครับผมนำแอปเปิลออกมาพักนะครับเราจะพักบนแผ่นซิลิโคนนะครับแยกเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับหลังจากนั้นนะครับประมาณสามนาทีนะครับคาราเมลของเราก็จะเซ็ตตัวพร้อมรับประทานครับ เสร็จเรียบร้อยครับแอปเปิลคาราเมลของเรานะครับด้านนอกคาราเมลกรอบๆด้านในเนื้อแอปเปิลนุ่มๆนะครับเสิร์ฟอุ่นๆรับประทานกับไอศครีมวานิลาเย็นๆเข้ากันที่สุดแล้วครับ